คุกอะลคาทราซ ป้อมปราการแห่งความสิ้นหวัง คุกอะลคาทราซหรือ The Rock ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆใจกลางอ่าวซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา เป็นสถานที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นคุกที่ไม่มีวันหลบหนี ด้วยตำแหน่งที่ตั้งโดดเดี่ยวล้อมรอบด้วยกระแสน้ำเย็นจัดและเชี่ยวกรากทำให้นักโทษที่ถูกส่งมาที่นี่ต้องเผชิญกับความสิ้นหวังทั้งร่างกายและจิตใจ ประวัติความเป็นมา เดิมทีอะลคาทราซเป็นที่ตั้งของป้อมปราการทางทหารในช่วงปี 1850 ก่อน จะถูกเปลี่ยนเป็นเรือนจำทหารในปี 1868 เพื่อลงโทษผู้กระทำผิดที่เป็นทหารและนักโทษสงคราม ในปี 1934 อะลคาทราซถูกเปลี่ยนให้เป็นคุกความมั่นคงสูงสุดของรัฐบาลกลางสหรัฐเพื่อต้อนรับนักโทษที่อันตรายที่สุดในยุคนั้น เช่นอัลคาโปนมาเฟียชื่อดังและจอร์จ มาชินกัน เคลีจอมโจรปล้นธนาคาร อะลคาทราซถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมนักโทษที่เคยก่อเหตุความรุนแรงหรือหลบหนีจากคุกอื่นมาแล้ว จนถึงปี 1963 คุกแห่งนี้ต้องปิดตัวลงเนื่องจากค่าดำเนินการที่สูง และสภาพอาคารที่เสื่อมโทรม การออกแบบและความปลอดภัย อะลคาทราซมีความโดดเด่นในด้านความปลอดภัยและความท้าทายของสภาพแวดล้อม ตำแหน่งที่ตั้งเกาะขนาดเล็กที่ล้อมรอบด้วยน้ำเย็นจัดเฉลี่ย 10 องศาเซลเซียส และกระแสน้ำแรงทำให้การว่ายน้ำหลบหนีแทบเป็นไปไม่ได้ โครงสร้าง อาคารคุกสร้างจากคอนกรีตเสริมเหล็กหนาแน่น มีระบบประตูและลูกกรงที่แข็งแรงทุกส่วนถูกออกแบบมาเพื่อลดโอกาสการหลบหนีให้เหลือศูนย์ ห้องขัง ห้องขังมีขนาดเล็กเพียง 1.5 x 2.7 เมตร พร้อมเตียงนอนโต๊ะและชั้นวางของนักโทษจะถูกควบคุมให้ใช้ชีวิตในพื้นที่เล็กๆนี้ โดยแทบไม่มีความเป็นส่วนตัว ชีวิตนักโทษในอะลคาทราซ การใช้ชีวิตในอะลคาทราซไม่ใช่แค่การชดใช้ความผิดแต่เป็นการเผชิญกับความทุกข์ทรมานทางจิตใจและร่างกาย 1. การควบคุมอย่างเข้มงวด นักโทษต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เคร่งครัด เช่นห้ามพูดคุยกับเพื่อนนักโทษโดยไม่ได้รับอนุญาตหากฝ่าฝืนจะถูกลงโทษด้วยการขังเดี่ยว 2. กิจวัตรประจำวัน วันหนึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ตี 5ด้วยเสียงระฆังนักโทษต้องทำงานเช่นซักผ้าหรืองานโรงงาน ที่กำหนดไว้การรับประทานอาหารทำได้เฉพาะในโรงอาหารกลางเท่านั้น 3. การขังเดี่ยว ห้องขังเดี่ยวหรือที่เรียกว่า The HOLE เป็นที่ที่นักโทษถูกขังในความมืดสนิท ไม่มีแสง ไม่มีเสียงยกเว้นเสียงลมหายใจของตัวเองการถูกขังในที่แห่งนี้มักทำลายจิตใจนักโทษจนหมดสิ้น 4. การตัดขาดจากโลกภายนอก นักโทษในอะลคาทราซไม่ได้รับอนุญาตให้ติดต่อกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง เป็นเวลานานความโดดเดี่ยวนี้เป็นการลงโทษทางจิตใจที่เจ็บปวดที่สุด ความพยายามหลบหนีที่น่าจดจำ แม้อะลคาทราซจะขึ้นชื่อว่าเป็นคุกที่ไม่มีวันหลบหนี แต่ก็มีนักโทษหลายคนพยายามท้าทายขอบเขตนั้น เหตุการณ์ปี 1946 Battle of Alcatraz ศึกนองเลือดกลางเกาะแห่งเหล็ก หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าจดจำและน่าสะพรึงกลัวที่สุด ในประวัติศาสตร์ของคุกอะลคาทราซคือ Battle of Alcatraz การจลาจลที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 พฤษภาคม 1946 เป็นเวลา 2 วันของการต่อสู้ระหว่างนักโทษกลุ่มเล็กๆ กับเจ้าหน้าที่คุกที่นำไปสู่การสูญเสียชีวิต และความเสียหายครั้งใหญ่ ต้นเหตุของการจลาจล เหตุการณ์เริ่มต้นจากแผนการหลบหนีที่วางไว้อย่างรอบคอบของนักโทษกลุ่มหนึ่ง ซึ่งนำโดย เบอร์นาร์ด โคโยเต เบอร์นาร์ด คอยเซลนักโทษชั้นดีผู้มีความชำนาญในการวางแผน โจเซฟ เครเซอร์ โจเซฟ คริสเซอร์นักโทษอันตรายที่ถูกจำคุกในข้อหาฆาตกรรม มาวิน ฮับบาร์ด มาวิน ฮับเบอร์เซลผู้สมคบในการวางแผน แซม ช็อกลี แซม ช็อกลี และเมเรเบเกอร์ มิรมินเบกเซลนักโทษผู้ร่วมขบวนการ แผนการหลบหนีเกิดขึ้นจากการใช้ประโยชน์จากกฎระเบียบ และจุดอ่อนเล็กๆ ในระบบรักษาความปลอดภัยของคุกนักโทษกลุ่มนี้วางแผนที่จะยึดอาวุธ และกุญแจจากผู้คุม และใช้เรือจากท่าเรือของเกาะเพื่อหลบหนี การดำเนินการแผนหลบหนี ในช่วงบ่ายของวันที่ 2 พฤษภาคม 1946 เบอร์นาร์ด โคโยเตเริ่มต้นแผนการด้วยการบุกเข้าไปในคลังเก็บอาวุธเล็กของเรือนจำ 1. การยึดกุญแจ โคโยเตใช้การหลอกล่อให้ผู้คุมไขประตูให้จากนั้น เขาและโจเซฟ เครเซอร์ก็จัดการยึดกุญแจสำคัญของเรือนจำไว้ได้ 2. อาวุธในมือ นักโทษสามารถยึดอาวุธจากคลังอาวุธได้เช่นปืนไรเฟิลและกระสุนจำนวนหนึ่ง โดยมีแผนจะใช้อาวุธเหล่านี้ในการควบคุมสถานการณ์ 3. ปัญหาสำคัญ แผนหลบหนีเริ่มสะดุดเมื่อพวกเขาไม่สามารถหากุญแจสำคัญที่จะไขประตูออกไปสู่ท่าเรือได้ เนื่องจากผู้คุมได้ซ่อนกุญแจไว้ในที่ปลอดภัย การจลาจลและการเผชิญหน้า เมื่อแผนการหลบหนีล้มเหลวนักโทษตัดสินใจยกระดับการจลาจลเป็นการเผชิญหน้าด้วยอาวุธ 1. การจับตัวประกัน นักโทษจับตัวเจ้าหน้าที่คุก 9 คนเป็นตัวประกัน โดยขังพวกเขาไว้ในห้องขังเพื่อกดดันให้เจ้าหน้าที่คุกคนอื่นทำตามคำสั่ง 2. การตอบโต้ของเจ้าหน้าที่ เมื่อสถานการณ์บานปลายเจ้าหน้าที่คุกจึงขอความช่วยเหลือจากกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐ US Marines ซึ่งรีบมาที่เกาะเพื่อเข้าปราบปราม 3. การยิงปะทะ การต่อสู้ด้วยอาวุธเกิดขึ้นภายในเรือนจำกระสุนปืนดังระงม ในโถงทางเดินและห้องขังส่งผลให้ทั้งนักโทษและเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จุดจบของการจลาจล หลังการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ2 วัน นักโทษเสียชีวิต นักโทษ3คนได้แก่โคโยเต เครเซอร์และฮับบาร์ถูกยิงเสียชีวิตในระหว่างการต่อสู้ส่วนช็อกลี่และเบเกอร์ถูกจับกุมได้ในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่เสียชีวิต เจ้าหน้าที่คุก2คนเสียชีวิตจากการถูกยิงและอีกหลายคนได้รับบาดเจ็บสาหัส ผลลัพธ์ นักโทษที่รอดชีวิตจากการจลาจลได้แก่แซมช็อกลี่และเมเรเบเกอร์ถูกนำตัวขึ้นศาลในข้อหาฆาตกรรมและมีส่วนร่วมในการก่อจลาจลพวกเขาถูกตัดสินโทษประหารชีวิตในปี 1948 ความเสียหายและผลกระทบ 1. ความเสียหายภายใน คุกอะลคาทราซต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูโครงสร้างที่ถูกทำลายและปรับปรุงมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เข้มงวดกว่าเดิม 2. ภาพลักษณ์ของอะลคาทราซ เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวและตอกย้ำภาพลักษณ์ของอะลคาทราซในฐานะคุกแห่งความสิ้นหวัง ซึ่งไม่มีทางหลบหนีได้สำเร็จ บทเรียนจาก Battle of Alcatraz เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพยายามหลบหนีธรรมดาแต่มันสะท้อนถึงความอึดอัดและสิ้นหวังของนักโทษในระบบคุมขังที่กดขี่แม้ว่าแผนจะล้มเหลวแต่มันกลายเป็นบทเรียนสำคัญในการออกแบบระบบความปลอดภัยในเรือนจำทั่วโลก เหตุการณ์ Battle of Alcatraz ยังคงเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นและน่าหดหู่ที่สุดของคุกแห่งนี้ และมันตอกย้ำว่าการเผชิญหน้าระหว่างความหวังและความเป็นจริงในสถานที่แห่งนี้คือการต่อสู้ที่แทบไม่มีใครชนะ เหตุการณ์หลบหนีปี 1962 ตำนานการหายตัวจากอะลคาทราซ การหลบหนีของแฟรงค์ มอริส แฟรงค์ มอริส และสองพี่น้องจอห์น จอห์น แองกลิน และแคนเรน แองกลิน แคลนแองกลิน จากคุกอะลคาทราซในคืนวันที่ 11 มิถุนายน 1962 เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ลึกลับและน่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรือนจำแห่งนี้แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าพวกเขารอดชีวิตหรือไม่แต่แผนการหลบหนีนี้ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในแผนที่ชาญฉลาดและกล้าหาญที่สุด ภูมิหลังของนักโทษ แฟรงค์ มอริส อาชญากรที่มีประวัติการปล้นธนาคารและเคยหลบหนีจากเรือนจำอื่นมาแล้วหลายครั้งเขาเป็นบุคคลที่มี IQ สูงถึง 133 ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ย จอห์นและแคนเรน แองกลิน พี่น้องที่มีประสบการณ์ในคดีปล้นธนาคารพวกเขาเติบโตมาในครอบครัวชาวนา ในฟลอริดา และมีทักษะการว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยม แผนการหลบหนี งานช่างฝีมือในเรือนจำ แผนการหลบหนีของพวกเขาถูกวางไว้อย่างละเอียด และใช้เวลาหลายเดือนในการดำเนินการ 1. เจาะกำแพงห้องขัง นักโทษใช้ช้อนที่ดัดแปลงเป็นเครื่องมือเจาะกำแพงซีเมนต์รอบๆช่องระบายอากาศหลังห้องขัง ซึ่งนำไปสู่ทางเดินแคบๆที่ใช้สำหรับเดินสายไฟ เครื่องมือ ช้อนที่ลับคมและเครื่องมือช่างเล็กๆที่ขโมยมา การพรางตัว พวกเขาปกปิดช่องที่เจาะด้วยกระดาษแข็งทาสีให้เหมือนกับกำแพง 2. การสร้างเรือและหุ่นจำลอง แพหลบหนี นักโทษใช้เสื้อกันฝนกว่า 50 ตัวเย็บเข้าด้วยกันเป็นแพและเสื้อชูชีพ โดยใช้กาวและวัสดุที่ดัดแปลงจากโรงงานในเรือนจำ หุ่นจำลอง พวกเขาสร้างหัวหุ่นจำลองจากกระดาษ ผมจริงที่ขโมยจากร้านตัดผมในเรือนจำ และสบู่เพื่อหลอกเจ้าหน้าที่ให้คิดว่าพวกเขานอนหลับอยู่ในเตียง 3. การประสานงาน มอริสและพี่น้องแองกลินร่วมมือกับนักโทษอีกคนหนึ่งคืออเลน เวด เอเลน เวด ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยวางแผนและเตรียมการ คืนแห่งการหลบหนี ในคืนวันที่ 11 มิถุนายน 1962 แผนการดำเนินไปดังนี้ 1. ออกจากห้องขัง มอริสและพี่น้องแองกลินปีนผ่านฉางชารับอากาศที่พวกเขาเจาะไว้และเข้าไปในโถงทางเดินด้านหลังห้องขัง 2. ขึ้นสู่หลังคา พวกเขาใช้ท่อระบายอากาศปีนขึ้นไปยังหลังคาและเคลื่อนตัวอย่างเงียบๆเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสังเกตเห็น 3. ลงสู่พื้นดิน นักโทษทั้ง3เลื่อนตัวลงจากหลังคาใช้เส้นทางลับไปยังชายฝั่งของเกาะ 4. ออกทะเล ที่ชายฝั่งพวกเขากางแพที่เตรียมไว้และพายออกไปในยามค่ำคืน บทบาทของอัลเลน เวสมีบทบาทสำคัญในการวางแผนแต่ในคืนหลบหนีเขาไม่สามารถปีนผ่านช่องระบายอากาศของตัวเองได้ทันเวลาและถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเขาให้การกับเจ้าหน้าที่ในภายหลังถึงรายละเอียดของแผนการทั้งหมด การค้นหาและผลลัพธ์ หลังจากพบว่ามีการหลบหนีเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการค้นหาโดยทันที 1. การค้นหาทางน้ำ ทีมค้นหาและกู้ภัยใช้เรือและเฮลิคอปเตอร์ค้นหาในอ่าวซานฟรานซิสโกพวกเขาพบเศษซากของแพและเสื้อชูชีพบางส่วนลอยอยู่ในน้ำ 2. หลักฐานและความสงสัย พวกเขาพบกระเป๋าและของใช้ส่วนตัวของนักโทษลอยอยู่ในน้ำ ไม่มีศพหรือหลักฐานว่าพวกเขาจมน้ำเสียชีวิต ความลึกลับที่ยังคงอยู่ แม้ว่าจะมีข้อสันนิษฐานว่าพวกเขาอาจจมน้ำเสียชีวิตแต่ไม่มีหลักฐานยืนยัน รายงานหลังการหลบหนี มีรายงานการพบเห็นบุคคลที่มีลักษณะคล้ายกับมอริส และพี่น้องแองกลินในอเมริกาใต้ แต่ไม่มีการพิสูจน์ที่แน่ชัด จดหมายลึกลับ 2013 เศร้า ในปี 2013 มีจดหมายส่งถึง FBI โดยอ้างว่าเป็นของจอห์นแองกลิน และเขายืนยันว่าทั้ง3คนรอดชีวิตแต่ไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ผลกระทบและตำนาน การหลบหนีครั้งนี้กลายเป็นตำนานของอาลคาทราส 1. ภาพยนตร์และวัฒนธรรม เรื่องราวถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อดัง Escape from Alcatraz 1979 2. การปิดตัวของอาลคาทราซ เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เรือนจำอาลคาทราซปิดตัวลงในปี 1963 บทสรุป เหตุการณ์หลบหนีปี 1962 ไม่เพียงแต่ท้าทายมาตรการรักษาความปลอดภัยของอาลคาทราซ แต่ยังกลายเป็นตำนานที่กระตุ้นความสงสัย และจินตนาการของผู้คนมาจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะรอดชีวิต หรือไม่แผนการหลบหนีนี้แสดงถึงความพยายามอันน่าทึ่งของมนุษย์ในการท้าทายขอบเขตของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เหตุผลที่อาลคาทราซต้องปิดตัวลง แม้จะเป็นคุกที่ปลอดภัยที่สุดในยุคนั้น แต่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของอาลคาทราซสูงกว่าคุกอื่นถึง 3 เท่า น้ำทะเลที่กัดเซาะยังทำให้โครงสร้างคุกเสียหายอย่างต่อเนื่องในปี 1963 คุกอาลคาทราซจึงต้องปิดตัวลง อาลคาทราซในปัจจุบันเกาะอาลคาทราซเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมนักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชม เรือนจำห้องขังและฟังเรื่องราวความโหดร้ายที่เคยเกิดขึ้นมันเป็นเครื่องเตือนใจถึงด้านมืดของมนุษย์และพลังของการอยู่รอด คุกอาลคาทราซไม่ได้เป็นแค่ป้อมปราการของความยุติธรรมแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสิ้นหวังและการท้าทายที่สะท้อนถึงความกล้าหาญของมนุษย์ในการต่อสู้กับสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้